เพราะผมใช่ไหม ที่ทำให้พ่อกับแม่ต้องทะเลาะกัน เพราะผมป่วย ผมอ่อนแอ เลยต้องมาเป็นภาระให้กับพ่อแม่ ให้พ่อแม่เหนื่อย ใช่ไหมครับ และต้องมาทำให้พ่อกับแม่เครียด เป็นเด็กที่เสียชีวิตตายจากโรคมะเร็งครับ ซึ่งกลับมาเป็นผีเพื่อมาดูแลแม่ครับ ท้าทายสำหรับผม เพราะว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวจากผมมากเลยครับ เรื่องหนึ่งเรื่องการเป็นมะเร็ง การเป็นผี แล้วการที่ต้องไปสิงคนอื่นครับ ซึ่งก็ยากพอสมควรครับ ต้องใส่คอนแทคเลนส์เพื่อให้ตาขาวให้เหมือนผีครับ แล้วคอนแทคเลนส์ผมจะไม่เห็นอะไรแบบแม้แต่นิดเดียวเลยครับ จะเห็นแค่สีขาวเต็มไปหมด ตอนเดินรอบกองเขาก็ต้องช่วยจูงผมครับ ซึ่งพอเล่นก็รู้สึกเหมือนผีมากขึ้นครับ เพราะผมไม่เห็นอะไรเลย ผมก็เน้น feeling เอาตอนจับตอนกอดครับ ฝากติดตามซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รักเร็วๆนี้ทางช่อง 7HD ครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ